สวัสดีครับเราอยู่กับเกม Pirate Arena นะครับเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะครับ EP วันนี้ผมจะมารีวิวหนวดขาวนะครับ ก็เป็นวิเคราะห์แนะนำแบบสั้นๆนะครับ FC หนวดขาวในเนื้อเรื่องก็เป็นหนึ่งใน4จักรพรรดิยุคเก่านะครับ เป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับสำหรับหนวดขาวนะครับ ได้กินผลปีศาจสายพารามิเซียนะครับเป็นผลสั่นไหวนะครับคนนี้ และก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มร็อกด้วยนะครับที่เปิดเผยมาในล่าสุดนะครับ ในเกมตัวนี้เป็นตัวที่เก่งนะครับ FC เก่งของผมคือว่ามันไม่ใช่เก่งแค่ใน PVP นะ มันเก่งทั้งการตะลุยด่านทั้งเล่นด่านไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ด้วย skill ของมันนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เก่งนะครับผมบอกไว้ก่อน ต่อไปเป็นตัวละคร หนวดขาวอยู่สายโจมตีนะครับตัวนี้เป็นธาตุสายฟ้านะครับ แต่ผมไม่ได้ปั้นนะครับแต่ผมจะมารีวิวให้ FC ดูนะครับว่าเป็นตัวที่เก่งนะ คือคุณสามารถปั้นยาวๆได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็น skill ตัวละครนะครับ เอาแบบเร็วๆเลยนะครับ skill ที่1นะครับ skill ที่1คือสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ 104% แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับและก็ จะทำให้ศัตรูติดสถานะนะครับ สถานะเรียกว่าฉีกอวกาศนะครับสถานะนี้นะครับ ฉีกอวกาศคือ การลดความเสียหายทางกายภาพของ unit ที่มีสถานะนี้นะครับลดลง 20% ครับ คือเขาโจมตีเราลดลงนะครับ 20% นะครับ ต่อไปเป็น skill ที่2ครับ skill ที่2คือโจมตีเพิ่มขึ้น 40% นะครับเลือดเพิ่มขึ้น 20% แล้วก็อัตรา critical เพิ่มขึ้น 15% นะครับ ก็สำหรับสายโจมตีก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะตีแรง ต่อไปเป็น skill ที่3นะครับ skill ที่3นี่ ผมขอเรียกว่าเป็น skill ล้วงแล้วกัน ตัวนี้เล่นได้หลากหลายนะ skill นี้คือไม่ต้องตีตัวหน้าของฝ่ายตรงข้ามนะครับคือไปล้วงแถวหลังได้เลยนะครับ มันจะฟันอยู่2ทีนะครับ แต่ถ้าเลือดน้อยกว่านั้นหรือว่าเลือดต่ำกว่า 30% มันจะฟันจนตายนะครับตัวนี้น่ากลัวนะครับ คือฟันข้ามเกาะนะครับ มันเป็น skill ที่โหดอยู่นะครับสำหรับหนวดขาว ต่อไปเป็น skill ที่4นะครับ FC skill ที่ 4 ก็ skill นี้มันจะดีตรงที่ ศัตรูตายนะครับถ้าศัตรูตาย ในช่วงที่ติดสถานะของ skill 1อยู่นะ มันจะทำให้ทีมเราเลือดเด้งกลับมานะครับ เลือดเด้งกลับมาหรือเลือดฟื้นฟูกลับมาของพลังโจมตีของหนวดขาวนะครับ 120% นะครับสำหรับ skill นี้ คือตีกันแบบยาวๆเป็น skill ที่ใช้ในการ ทำให้เกิดได้เปรียบนะครับได้เปรียบขึ้นมานะครับจากสูสีนะครับเลือดจะหมด ตีทีมตรงข้ามตายตัวหนึ่งนี่คือเลือดเด้งขึ้นมานี่คือเรามีสิทธิ์ชนะเลยนะครับสำหรับตัวหนวดขาวนะครับ มาต่อไป เป็นบทบาทและตำแหน่งนะครับ หัวข้อบทบาทและตำแหน่งนะครับเนาะ เรามาดูตำแหน่งหน้าแล้วนะครับ ตำแหน่งหน้านะครับ ตำแหน่งหน้าผมมองว่า มันเล่นได้นะครับแต่คุณต้องปั้นเลือดให้มันประมาณหนึ่งเพราะมันเป็นสายโจมตีเนาะ ถ้าตำแหน่งว่าเขาจะวางไว้ประมาณนี้นะครับก็จะมีไว้ด้านบนกับด้านล่างนะครับขออนุญาตเรียกแบบง่ายๆนะ คือไม่ไว้ตรงกลางนะ คือจะยืนคู่2ตัวนะถ้าจะไว้ตำแหน่งหน้านะครับสำหรับตัวหนวดขาวนะอาจจะคู่กับไคโดก็ได้หรือว่าคู่กับลูฟี่ก็ได้นะครับ จะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ จุดประสงค์ก็คือเอามาล้วงนะครับจะล้วงด้านล่างแถวนี้หรือว่า จะล้วงด้านบนแบบนี้ก็ได้นะครับ สำหรับตัวหนวดขาวนะ ก็เล่นได้นะครับแต่คุณต้องปั้นให้มันหนาๆหน่อยนะครับ เพราะว่ายืนหน้านี่คือ คุณจะรับ damage เข้าเต็มๆนะครับสำหรับตำแหน่งหน้านะ ต่อไปเป็นกลางนะครับกลางผมมองว่า มันเป็น ก็ไม่เท่าไหร่นะสำหรับกลางนะผมมองว่าสำหรับสายโจมตีหน้ากับกลางนี่ผมไม่ค่อยจะวาง2ตำแหน่งนี้เท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่ skill ของมันผมว่าเราดึงประสิทธิภาพได้มากกว่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะ กลางกับหน้าผมว่าไม่เท่าไหร่ ต่อไปเป็นหลังนะครับหลังผมมองว่าดีนะส่วนมากตัว damage ผมจะไว้ด้านหลังหมดเลยนะ เพราะว่ามันทำประโยชน์ได้มากกว่านะครับ บทบาทก็อย่างที่ผมบอกนะตัวนี้คือเอามาล้วงนั่นแหละ คือคุณกำหนดบทบาทให้มันก่อนนะครับ ว่าจะใช้ทำอะไรนะครับ แล้วคุณถึงจะได้ปั้นง่าย ๆ นะ ตัวมันคือดีแหละ แต่คุณต้องคิดก่อนนะ FC ว่า คุณจะใช้มันทำอะไร แบบนี้นะ ถ้าคุณกำหนดทิศทางให้มันได้มันก็ง่ายนะครับสำหรับการปั้นการเล่นนะ ส่วนมากผมจะไว้หลังนะครับ FC ไว้ล้วงนะครับล้วงด้านล่างหรือว่าล้วงด้านบนนะครับ เพราะว่าตัว ด้านล่างด้านบนเนี่ยมันจะมีเป็นตัว ไม่สายสนับสนุนก็ตัวสายโจมตีของฝั่งตรงข้ามนะครับ เอาไปฆ่าตัว damage เขาก่อนนะ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าสไตล์ผมนะ สไตล์ผมคือจะข้าม ตัวหน้าเขาหรือว่าตัวแทงเขานะครับ คือเราไม่อยากไปวุ่นกับตัวแทงเขานะครับ เราจะฆ่าตัว damage เขาก่อนนะครับ เอาง่ายๆ คือเราฆ่าตัวเก่งเขาก่อนนะครับ ไอตัวที่แบบหนาๆนี่เราค่อยมาฆ่าทีหลังนะ จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นจุดอ่อนจุดแข็งนะครับ จุดแข็งก่อนละกันนะครับ จุดแข็งก็คือ ตัวนี้มันล้วงได้นะครับ และ skill มันก็ สามารถทำให้เกมแบบพลิกชนะได้นะครับ ด้วย skill ที่ 4 ของมันนะครับ คือแบบ ถ้าตัวฝ่ายต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามตายนะครับ ในขณะที่มีสถานะของ skill 1อยู่นะ จะทำให้เลือดของฝ่ายเราเด้งขึ้นมานะครับ เป็น skill ที่ดีนะครับ skill นี้ ต่อไปจุดอ่อนนะครับ จุดอ่อนก็คือว่า สายโจมตีทุกตัวนะ มันจะบาง อันนี้คือจุดอ่อนนะ แล้วก็ skill 1ถ้า สมมุติคุณวางลำดับไม่ดี หรือว่าวาง speed หรือว่าวางแผนไม่ดีนะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขาล้าง skill 1ไปได้นะ ก็คือว่า เลือดไม่เด้งนะครับ อันนี้คุณต้องคำนวณดีๆนะครับ มาต่อไปเราไป PVP ดีกว่าครับ PVP เดี๋ยวผมไป PVP ผมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 17 ของเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็ถ้าใช้ตัวแบบไม่ได้ปั้นแล้วมาลองใน PVP ก็ ไม่น่าจะไหวนะครับ ก็ต้องใช้ตัวแบบตัวหลักของผมเท่านั้นนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตลองกับเพื่อนๆแล้วกันครับ เดี๋ยวดูว่าใครน่าสนใจบ้างนะครับ คนนี้ดีกว่าไหมครับ เลเวล112เนาะ112 แล้วก็ ค่าพลังอยู่ที่2.7 ล้านนะครับ เดี๋ยวเราจะ จัดทีมมาสู้กับทีมนี้นะครับ คนนี้ก็เป็นธาตุสายฟ้านะ เดี๋ยวเราจัดทีมมาสู้แล้วกัน ลองกับคนนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับสำหรับหนวดขาว เอาใครบ้างดีครับ หนวดขาวตัวนี้หนึ่งนะ ผมอ๋องั้นผมจะเล่นแผน สายสนับสนุน4ตัวเลยนะครับแล้วก็ให้หนวดขาวเป็นตัว damage ตัวเดียวนะครับ เพื่อดึงไอประสิทธิภาพของไอหนวดขาวมาให้ดูนะครับ อ่ะเราจะจัดแผนประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อมาสู้เขา พลังเราจะได้อยู่2.4 ล้านนะครับเราจะไปสู้2.7 ล้านนะครับเพื่อให้ FC ดูนะครับ เดี๋ยวขอยืม speed ของเซนโกคุมาชิ้นหนึ่งครับ หนวดขาวเราไม่ใส่อะไรนะครับเราไปซัดกับเขาแบบนี้นะครับ ค่าพลังเราอยู่ที่เท่าไหร่2.5 ล้านนะอ่ะ2.5 ล้านเราจะไปสู้กับ2.7 ล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูเลยนะครับว่า มันจะไหวไหมนะครับมา จัดเลยครับ
行くぜ。
行くぞ。
進化知らない。
スネーク。
ライフオアトリート。
グラウンドです。ホワイト。うら。ホワイトデザートラスパーダ。スネーク。行くぞ。
ライフオアトリート。
ホワイト。
お
くらえ。はっ。くらえ。はっ。
お
行くぞ。
くら進化知らない。
スネーク。行くぞ。
ライフオアトリート。
グラウンドです。ホワイト。うら。行くぞ。
行くぜ。
ホワイト。行くぞ。はっ。スネーク。グラウンドです。くらえ。はっ。お行くぞ。
くら
スネーク。
進化知らない。
グラウンドです。
ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหนวดขาวนะครับอันนี้เป็นข้อมูลสถิตินะครับ ทีมเรา พลัง2.5 ล้านแต่ไปตบ2.7 ล้านนะครับแบบ ง่ายๆเลยครับแบบเราไม่ตายสักตัวนะ คือมันทำ damage ไป2.9 ล้านนะครับสำหรับหนวดขาวนะครับ แต่มันรักก็อันนี้ใช้สายสนับสนุน4ตัวในการรักษามันนะครับ ก็รักษาไป2.2 ล้านนะครับแล้วก็รับ damage ไปประมาณ 950,000นะสำหรับหนวดขาวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้สังเกตจังหวะเมื่อกี้เห็นไหมแถวหลังเขาตายปุ๊บตายแบบมีติดสถานะทำให้เลือดของทีมเราเด้งกลับมานะครับ ทำให้แบบพลิกกลับมาชนะได้เลยนะครับ จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับสำหรับหนวดขาวนะครับ ก็คือปั้นได้นะครับปั้นเล่นได้นะตัวนี้ปั้นแบบปั้นยาวๆได้เลยนะครับ แต่ผมเรียน FC ไว้ก่อนว่า ที่ผมไม่ได้ปั้นธาตุสายฟ้าก็เพราะว่าผมด้วยความส่วนตัวผมชอบเสียม่วงเนาะเสียม่วงคือนี่นะครับธาตุดินตัวนี้นะครับ ด้วยความชอบเสียม่วงตัวนี้เป็นธาตุดินนะครับเราเลยมาปั้นธาตุดินนะครับ แต่ด้วย EXP ผมก็ตอนนี้ก็มีเป็นพันล้านแล้วนะครับก็อาจจะมาปั้นธาตุสายฟ้าไว้อีกอันหนึ่งก็ได้นะครับไว้ใช้เล่นนะครับ แต่ตอนนี้ เราเตรียมทรัพยากรไว้อัพไอ้ดาว14นะครับดาว14สำหรับทีมหลักนะครับ เพื่อเราจะขึ้นไปในระดับต่อไปนะครับตอนนี้นะครับ ครับสำหรับหนวดขาวก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปครับ แป๊บนึงเดี๋ยวผมใส่โค้ด เดี๋ยวผมจะ ติดโค้ดไว้ที่หน้าคลิปแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นโค้ดฟรีนะใส่ตามกันได้เลย นี่ครับเป็นโค้ดที่ ระบบเขาแจกมานะ ก็จะได้ของประมาณหนึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ